แอนตี้เงียบกริบเลยอย่าบอกใคร LISAxBornAgain ครองชาร์ตไปทั่วโลก อุตสาหกรรม K-pop ต้องรายงานข่าวนี้ เป็นไงกันบ้างคะ เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา Born Again ของน้องลิซ่าที่ร่วม featuring กับ Doja Cat และ RAYE นะคะ ศิลปินชื่อดังระดับโลก Born Again ค่ะ ก็เป็นแนวเพลงร้องแรป อาร์ แอนด์ บี อิเล็กทรอนิกส์เข้ากันได้เป็นอย่างดีนะคะ แนวเพลงที่น้องลิซ่าได้ร้องคือน้องลิซ่าได้ร้องทั้งเพลงเลยนะคะลิซ่าไม่มีการแรปเกิดขึ้น ในส่วนของท่อนแรปค่ะ ก็จะเป็น part ของ Doja Cat และ RAYE นะคะ ซึ่งก็เป็นการผสมผสานเข้ากันได้เป็นอย่างดี แนว เอ็ม วี ค่ะ มีอะไรซ่อนอยู่หลายอย่างมากๆเลยนะคะ ได้กลิ่นอายยุค แปดสิบ เก้าสิบ กับความสวยออร่าความแซ่บความตัวแม่ตัวมัมใน เอ็ม วี นี้รวมกันนะคะ แนวเพลงที่แปลกใหม่ฉบับไม่เคยมีมาก่อนในของน้องลิซ่าค่ายเก่าที่ไม่สามารถทำได้นะคะ หลังจากที่ปล่อยออกมาเพลงนี้ก็สามารถครองเทรนด์ไปทั่วโลกค่ะ มีอะไรบ้างมาฟังกัน เพลง Born Again นะคะ ที่ร่วม featuring กับ Doja Cat และ RAYE ค่ะ กลายเป็นมิวสิกวิดีโอเพลง ที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับที่หนึ่งของประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็เป็นกระแสนิยมอันดับที่หนึ่งบน YouTube ทั่วโลก แล้วก็ขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งมิวสิกวิดีโอเทรนด์ worldwide ขึ้นเทรนด์อันดับที่ ยี่สิบหก ทั่วโลกหลังจากที่ปล่อยออกมาได้เพียง สอง ชั่วโมง หลังจากนั้นก็ครองเทรนด์ สี่สิบสาม ประเทศทั่วโลก Born Again นะคะ เปิดตัวในอันดับที่ หก บน Spotify ทั่วโลก ถือว่าเป็นการ stream debut ที่สูงที่สุดของลิซ่า เป็นศิลปินหญิงคนแรกปีนี้นะคะ ที่สามารถเข้าอยู่ในชาร์ต Top สิบ เป็นศิลปินหญิง K-pop คนเดียวและคนแรกนะคะ ที่สามารถเข้า Top สิบ ใน สี่ เพลงในอัลบั้ม Alter Ego ลิซ่าเข้าสู่อันดับที่ ยี่สิบ ของ Global Digital Artist อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในอันดับที่ สิบแปด ลิซ่าก็คงทำลายสถิติในการเปิดตัวอัลบั้มเดี่ยวบน Spotify ทั่วโลกมากกว่า สิบ อันดับแรก ลิซ่ายังคงสร้างสถิติใหม่กับเพลง Born Again ที่กลายเป็นแนวเพลงของศิลปิน K-pop ที่สามารถติดอันดับสูงสุดในประวัติศาสตร์ของชาร์ต Spotify ยู เค โดยก็มียอด stream ที่กรองแล้วอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบหก ครั้ง Born Again นะคะอยู่บน Apple Music ในอันดับที่ สามสิบเอ็ด บนชาร์ต Apple Music ทั่วโลก อยู่อันดับที่ สี่สิบเจ็ด ของชาร์ตเพลง Apple Music ของยุโรป ลิซ่านะคะเป็นศิลปิน K-pop ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดบน Spotify เป็นเวลา สอง วันติดต่อกัน ในวันที่ หก กุมภาพันธ์ มีผู้ติดตามใหม่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด follower เจ็ด กุมภาพันธ์ ผู้ติดตามใหม่ สองหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบห้า follower และลิซ่า Born Again นะคะ ที่ featuring Doja Cat และ RAYE ค่ะ เปิดตัวอันดับที่ เจ็ดสิบหก บน Global Apple Music Top หนึ่งร้อย ซึ่งก็เป็นเพลง K-pop ที่มียอดสูงที่สุดในปีนี้ สองพัน ยี่สิบห้า ทีมแม่ไทยนะคะต่างก็ชี้บน Twitter หรือ X นะคะบอกว่านี่ขนาดลิซ่าทำเพลงดีๆมากมายไอ้พวกแอนตี้ก็ยังคงจ้องเล่นงานไม่หยุดเลยนะ ปรากฏการณ์ของลิซ่าที่ประสบความสำเร็จทำให้แอนตี้เงียบกริบมากเลยนะในปีนี้ ความภาคภูมิใจคือความเป๊ะเวอร์วังปังปุริเย่ลิซ่าทำถึงมาก ชอบแนวเพลงของลิซ่าเลยนะ มันไม่เหมือนใครไต่ระดับไปเรื่อยๆ ในส่วนของแอนตี้กับความอิจฉาริษยา ก็ไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆเช่นกัน คนที่ไม่ชอบลิซ่าก็หาเรื่องด่าอยู่ดี ต่อให้ลิซ่าจะโชว์ลูกคอแปดชั้น ก็ห้ามไม่ได้ อย่างนั้นห้ามไหลตามแอนตี้เป็นอันขาด แอนตี้อย่าเล่นเกมกับลิซ่าตลอดเวลา อย่าไปปอสดอลิลลี่ ห้ามหัวอ่อนเด็ดขาด และแอนตี้อีพวกที่ไม่ชอบลิซ่าจะอยู่กันยังไง เพลงเพราะติดชาร์ตของเทรนไปทั่วโลกขนาดนี้ นี่ก็เป็นเทรนบางส่วนเท่านั้นนะคะ ที่น้องลิซ่าทำเพลง Again ขึ้นชาร์ตของเทรนไปทั่วโลก เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตรายงานเทรนสถิติปังปุริเย่มากมายค่ะเช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ